สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีกันย์ เป็นการพยากรณ์ดาวจร ประจำเดือนมกราคม 2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ดาว ตนุรักษ์ของท่านก็คือดาวพระพุธ ตอนนี้โคจรมาอย่างราศีธนูนะครับ ได้ตำแหน่งประ ก็แสดงว่าเดือนนี้ท่านอาจจะทำอะไรแล้วมันอาจจะ ติดติดขัดขัดบ้างนะฮะ หรืออาจจะทำแล้วเก็บผลประโยชน์ได้ไม่คุ้มค่าเท่าที่ลงแรงไป หรือไม่ก็ผลงานอาจจะไปเกิดอยู่กับคนอื่นบ้าง หรือ มีความ เขาเรียกสับสนในตัวเองนะฮะพะวักพะวงพระดาวมันพัก อาจจะทำงานแล้วงานไม่ได้ต้องกลับมาทบทวนมิติของงานใหม่ของชีวิตใหม่นะครับ รวมกระทั่งถึงการดูแลเรื่องทรัพย์สินของท่านนะฮะ ท่านอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับ พระดาวประจำตัวท่านก็ได้รับอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์นะฮะ ดาวบาปเคราะห์อยู่ แต่ว่าการงานนะฮะ ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่คู่สัญญาต่างๆเนี่ยนะ คู่ค้าต่างๆยังให้การสนับสนุนท่านดีนะครับ และดาวพระพฤหัสเนี่ย เดินเป็นปกติแล้วในเดือนนี้ ในเดือนที่แล้วยังมีความสับสนมากกว่านะครับ เพราะว่าดาวเดินเดินพักพักมนมนอยู่นะฮะ คือถอยหลังบ้าง เตรียมจะหยุดนิ่งบ้าง แต่ตั้งแต่มกราเนี่ย เดินเป็นปกติแล้วนะครับ คู่สัญญาดีขึ้นนะครับ เรียกว่าความชัดเจนในการที่จะ ดีลงานกับเรา หรือท่านที่อยู่ในองค์กรต้องออกไปประสานงานเนี่ย จะเจอบุคคลที่มีความชัดเจน มีความเฉียบคมทางด้านความรู้ มีความมาตรฐานทางด้านข้อกฎหมายข้อตกลงต่างๆ จะดีขึ้นนะครับ เดือนนี้ แต่ในเดือนนี้อย่างไรก็ยังมีความ เหน็ดเหนื่อยในงานนะครับ โดยเฉพาะงาน ใหม่ๆ หรืองาน ที่2ที่3ที่ท่านทำเพิ่มเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในภพปุตตะเนี่ย มันจะมี ความ ก็เรียกว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ย มันทำให้มีความรู้สึกว่า หนักและเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งแรง เหนื่อยทั้งใจนะครับ จะดู ก็ต่อไปว่าผลสำเร็จมันจะมาไหมก็ต้องเดี๋ยวเช็คกันอีกทีในเดือนต่อๆไปนะครับ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ มีความหนักและก็มีความ เขาเรียกว่าทบทวนนะฮะ เหมือนงานมันไม่ค่อยก้าวหน้าออกไปนะครับ สำหรับเรื่องการเงินนะครับ การเงิน ได้รับอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ถึง2ดวงนะครับ ดังนั้นนี่ในเดือนนี้เนี่ย การเงินท่านเนี่ยได้รับอิทธิพลประเด็น แรกเลยก็คือจากดาวพระเสาร์ทำให้ท่านจะต้องมีความประหยัดมัธยัสถ์หรือมีความบีบคั้นทางด้านการใช้จ่ายพอสมควร นะครับ อาจจะได้ส่วนนี้มาชดเชยส่วนนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ต้องวางแผนกันโดยละเอียดนะครับ และได้รับอิทธิพลของดาวพระราหูด้วย ดังนั้นทำอะไรอย่าใจใหญ่เกิน หรือไม่อาจจะซื้อข้าวซื้อของที่มันเป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยโดยอารมณ์นะครับต้องระมัดระวังพอสมควรงั้นมันจะทำให้มีความตึงเครียดเพราะดาวพระเสาร์มันเป็นดาวแห่งความ ตึงเครียดอยู่แล้วนะครับ สำหรับเรื่องความรักนะครับความรักของท่านโดดเด่นนะครับโดดเด่นมาโดยตลอดแล้วและในเดือนนี้ ดาวเดินดีด้วยนะครับมีความโดดเด่นอย่างมากแต่คู่ของท่านเนี่ยก็ยังแอบวิตกกังวล ตัวท่านไม่ได้ อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า มันก็ยังได้รับอิทธิพลของดาวปาปเคราะห์ที่เข้าไปแฝงเรือนในนั้นอยู่นะครับ ตัวท่านอาจจะมีความโดดเด่นพอสมควรนะครับ ก็ ทำให้คู่ของท่านเนี่ยมีความใส่ใจท่านมากขึ้นหรือมีความ เรียกว่าไม่ค่อย ไว้ใจหวาดระแวงนะฮะกลัวคนนู้นคนนี้มาติดพันแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ คู่ของท่านที่ครองกันมาระยะหนึ่งแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่ดีนะฮะมีศีลธรรมก็เรียกว่าสามารถที่จะขยาย ความสุขความเจริญได้ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเจอคนดีและมีพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในระยะยาวได้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีกันย์ ก็ กลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ